พี่น้อง บ่ได้หายหน้าหายตาไปไสเด้อเห็นแต่ขุมหน้าข้อยเห็นบ่ เออข้อยหนาวไปฟ้าวไปเฮ็ดงานพี่น้องตีห้าเอางานหกโมงงานหลายข้อยเคลียร์งานเสร็จแล้วไวข้อยก็เมือไวพี่น้องเออ ข้อยเฮ็ดผู้เดียวแผนกของข้อย เออ ตรวจสอบสินค้า ข้อยก็อั่น ยอมรับอยู่ว่าอั่น คนเราวาสนาบ่คือกันเนาะข้อยคิดว่า อั่น คนเรามีงานน่ะมันดีเดะพี่น้องเพราะว่าเราคิดว่าวาสนาเรามาแบบนี้เด้อชีวิตเรามาแบบนี้เออมันคือคิดสิฝืนไปบ่ได้ล่ะหาผัวรวยรวยหาผัวรวยรวยคือสิไปบ่ได้แล้วซั้นดอกก็เลยว่าเออไผก็อยากได้คือกันหมดล่ะเนาะก็เว้าตามภาษาชาวบ้านพี่น้องบัดห่าข้อยคิดแล้วบ้ากูจนว่าหัวงอกแล้วกูวะ สู้วะก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะหาเอาแม่งก็ได้ดอกเงินเดือนออกมาก็หลายอยู่ถ้าเราใช้จ่ายเป็นอันนี้เป็นถ้าเราบ่ใช้ตะพึดตะพือซั้นดอกคนเราอดีต หนาวพี่น้อง อดีตบ่สามารถลบเลือนไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องแต่เรายอมรับในปัจจุบันแล้วก็แก้ไขปัญหาสิ่งที่ผ่านมาก็พอ ข้อยก็ยอมรับอยู่ว่า เอ่อคนเรา การที่เราคิดว่าเรามาอยู่เมืองนอกเราใช้ว่าเราสิได้ผัวรวยเบิดซุคนมันเป็นไปบ่ได้พี่น้องบางคนผัวรวยอยู่เพิ่นบ่ให้ก็มีเพิ่นบ่ได้มาเลี้ยงมาเกียเราก็มีบ่ได้มา support เราก็มี บางคนก็อยู่ไป เพื่ออนาคตเจ้าของพี่น้องข้อยสิมาเว้าเรื่องอั่น อันนี้แหละการเห็นบ่การที่เฮ็ดงาน การที่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานนั่น ที่น้องที่เคยเคยเว้าคลิปว่าน้องเพิ่นน่ะเห็นบ่ผัวข้อยบ่ให้เฮ็ดผัวข้อยบ่ให้ไปอั่นเรียนผัวข้อย แต่ว่าคนเรามันก็บ่แม่นความผิดของน้องเขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราเราคนใดที่แนะนำเราในสิ่งที่ดีดีเราเอาเข้ามาในชีวิตพี่น้องคล้ายคล้ายว่า อ่าถ้ามาอยู่ในต่างประเทศถ้าใครได้มาอยู่ต่างประเทศเด้อสิมาอยู่ใหม่ใหม่น่ะ ให้ไปเรียนหนังสือเพราะว่ากฎหมายมันเปลี่ยนใหม่นี่กฎหมายแต่ว่าสวีเดนยังยังบ่ทันน่ะออกกฎมาแค่แบบว่ารัฐบาล ข้อมูลเราเว้านี่ล่ะภาษาอั่นพื้นบ้านเรารัฐบาลน่ะเพิ่นเปลี่ยนกฎออกมาใหม่แม้กระทั่งเรื่องวีซาแม้กระทั่งเรื่องอ่าอิหยังหลายหลายอย่างเพิ่นเพิ่นสิเปลี่ยนเกี่ยวกับพวกต่างถิ่นต่างแดนที่มาอพยพหรือย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ต่างแดนเพิ่นสิมีอ่า การเปลี่ยนแปลงเรื่องวีซงวีซาบางคนนี่สิมีข้อสอบเพิ่มขึ้นเราก็บ่รู้คือกันการสิได้วีซงวีซาหรือจั่งใดและแม้กระทั่งอ่า <coughs> คนที่ทำงาน ทำงาน เพิ่นก็ คิดว่าอาจสิดีสำหรับการต่อวีซาพี่น้องมันมีหลายกรณีเออเรียนหนังสือให้ไปเรียนไว้เพราะว่าเขาเริ่มสิเคร่งเคร่งครัดเข้มงวดขึ้นกับ อ่าวัฒนธรรมอิหยังเขาก็คือว่าแหล้วเนาะบ่ว่าประเทศใดพี่น้องอือได้ยิน <coughs> เพราะว่าเดนมาร์กนั่นมีมีเพราะว่าแต่ละประเทศบ่คือกัน อั่นสวีเดนเขาก็ใช้ว่าสิเอากฎระเบียบต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมาใช้ปานใดแต่ว่าแค่คร่าวคร่าวได้ยินมาพี่น้อง เออข้อยก็เลยคิดว่านั่นล่ะการที่อั่นไปเรียนภาษา หรือว่าการที่เราก้าวไปออกประสบการณ์พี่น้องบ่ต้องอยากอายไผดอก เอ้ย เอ่อ ข้อยบ่มีสิทธิ์ไปเว้าให้ผู้เจ้าดอกไปบังคับ แต่หมายถึงมาเว้าแบบว่า อ่า มันเป็นแนว มันเป็นความจริง การที่รู้ภาษาอยู่นี่ การที่เราออกไปหาประสบการณ์ คิดว่าผัวเราบ่ได้ร่ำรวยบ่ได้ support เราอีหลี ถ้า ถ้าซุมื้อนี้นะผู้ชายสวีเดนน่ะ ฝรั่งน่ะ มันเอาผู้หญิงมา มันเอาพวกเรามานี่ มีแต่ได้เฮ็ดงานเบิดพี่น้อง เพราะว่า อ่า แบ่งเบาภาระเขา เขาบ่ บ่สามารถ support เราได้ อันนี้แปดสิบห้าหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบางเปอร์เซ็นต์เขาก็อาจสิส่งเงินให้ทั้งเมียเขาทั้งบงทั้งบ้านเลี้ยงเขา เขามี อ่า ความสามารถพอที่จะเลี้ยงดู อั่น เรา เขาก็ส่งให้เราตามที่เขาส่งได้ เจ้ารู้บ่ ถ้าคนมาอยู่นี่แล้วเขาสิรู้ว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพน่ะมันน่ะสูง ฝรั่งสวีเดนก็ใช่ว่าสิมีเศรษฐีรวย อั่น ไปเบิดซุคนต้อง เอ่อ ใช่ว่าผู้หญิงเรามาได้ผัวสวีเดน เราเว้าแต่นี้เนาะ ข้อยอยู่สวีเดนได้ผัวฝรั่งใช่ว่าสิได้ผัวรวยทุกผู้ทุกคน บางคนได้ผัวรวยผัวเขาบ่ได้ support ก็มี สู้ซะว่า อ่า อุ๊ย มาเว้าเฮ็ดหยัง อั่น ส่ำนี้เรื่องนี้ก็มา มาเว้าให้กันฟังพี่น้อง หมายถึงว่าคนใดที่ก้าวมาอยู่สวีเดนมาอยู่ต่างประเทศให้ไปเรียนรู้ภาษาไว้ เพราะว่ากฎระเบียบมันเริ่ม เริ่มสิ อ่า ใช้ แต่ว่าก็บ่ทันได้ออกมาพี่น้อง อืม หลายอย่าง บัดทีนี้แล้ว แล้วก็พอเฮ็ดงานได้ก็ไปเฮ็ดงานขาวพี่น้อง ย้ำงานขาวเสียภาษี แต่ละคนบุคคลน่ะเขาสิตรวจสอบว่า เออ อีนี่มันมาหยัง อีนี่ ใช่ว่าคุณมีฟงมีแฟนแต่งงงแต่งงานก็สิ อ่า ดีสำหรับ อั่น ต่อ ต่อเราบ่แม่นพี่น้อง แค่ให้รู้ภาษา รู้จักวัฒนธรรมเขา รู้ว่าเขาใช้ชีวิตแบบจั่งใด อันนี้อยู่นี่เราก็ต้องรู้ บ่แม่นว่าเราอยู่แต่เรือนซื่อซื่อเห็นอยู่บ่ อยู่แต่เรือนซื่อซื่อแล่นไปนั่นไปนี่มาแล่นไปหา อั่น ถามหมู่ให้หมู่ช่วย หมู่บ่ช่วยแล้วก็เครียดให้เขาบ่แม่นค่ะ เพราะคุณไม่เคยก้าวไปหาประสบการณ์ในชีวิตของคุณเลย คุณท่าแต่ผัว คุณท่าแต่แฟนคุณอยู่หั้น บ่แม่นค่ะพี่น้อง เราอย่าไปคิดว่า เฮ้ย จักคนมาเว้ามาแนะนำ ฉันบ่สนใจดอก ฉันมีผัว ฉัน ผัวฉันบ่ให้ไปเฮ็ดงาน ผัวฉันบ่ให้ไป อั่น เรียนหนังสือ ผัวฉันบ่ บ่ผิดค่ะ แต่ว่าแค่ว่านั่นล่ะคือประสบการณ์บางคนที่ได้หลาย แค่เพิ่นบ่ออกมาเว้าซื่อซื่อที่ผ่านมาพี่น้องก้าวออกไปหาประสบการณ์ เพราะว่าต่างประเทศอยู่นี่เขาบ่ได้ อ่า อุ๊ย ดังฮอดบริษัทแล้วข้อยฟ้าวมาเฮ็ดงานพี่น้อง มาก็ก่อนหมู่เพราะว่างานข้อยเฮ็ดผู้เดียวข้อย อั่น ข้อยสิฟ้าวเคลียร์งานแล้วข้อยก็สิเมือพี่น้องจ้า อือ บ่ายสองบ่ายสองข้อยสิเมือข้อยเฮ็ดหลายงานพี่น้อง สองสามงาน อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดแหล้วแม่นบ่ล่ะ สิบังคับกันได้จั่งใด อือ ข้อยก็เลยว่า อั่น อันใดที่พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแม่นบ่ล่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปาย เขามาฮอดบริษัทก็บ่ได้หายหน้าหายตาไปไสเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานพี่น้อง อั่น อั่น สิมาเว้า อั่น ไอ้นั่น อั่น เพิ่นทักมาหลังไมค์พี่น้อง แล้วก็หน้าไมค์ก็มีพี่น้อง อั่น เพิ่นว่า อั่น เจ้าเฮ็ดงาน อั่น อิหยังคือได้เฮ็ดงานได้สองอย่างสามอย่างพี่น้อง ข้อยฟ้าวเว้าเร็วเร็วเด้อพี่น้อง อั่น คนเรามันบ่คือกัน เพราะว่าเวลาแล้วก็มันบ่ผัดสะ บ่ผัดสะก็หมายถึงว่าเวลามันบ่ตรงที่เราต้องการสิเฮ็ดงาน ซั้น ซั้นจันทร์ถึงศุกร์นี่เฮ็ดงาน อั่น อยู่นี่นะพี่น้อง บริษัทนี่ งานประจำพี่น้อง บรรจุงาน อ่า เข้างานหกโมงเจ็ดโมงแล้วแต่ คือเพิ่นบ่บังคับข้อย เพราะว่าข้อยแผนกของข้อย ข้อยเฮ็ดงานผู้เดียวของข้อยคือผู้ช่วยการผลิตหรือ อ่า ควบคุมคุณภาพสินค้าของสิ สินค้าพี่น้อง ข้อยเฮ็ดงานประมาณ แต่ว่าข้อบังคับคือเลิกบ่ายสาม บ่ายสามครึ่ง แต่ว่าคันข้อย ข้อยทำงานหกโมงเช้าจั่งซี้ข้อยก็เลิกบ่ายสอง บ่าย บ่ายสองสี่สิบห้า บ่ายสามเพิ่นก็ให้เลิกได้ แต่ว่าคันมี มีงานหลายหลายข้อยเฮ็ดเลิก อ่า เฮ็ดโอสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเพิ่นก็บ่ได้ว่า เพิ่นบ่ได้บังคับพี่น้อง อันนี้คืองานหลัก บัดทีนี้แล้ว อั่น ข้อยก็ อั่น จันทร์ถึงศุกร์ถ้าข้อยมีเวลาข้อยก็ไปเฮ็ด อั่น ทำความสะอาดให้เขาเจ้าพี่น้อง ทำความสะอาด อือ อาทิตย์ละสองสามมื้อ เสาร์อาทิตย์จั่งซี้ คันข้อยมีเวลาข้อยก็ไปเฮ็ดอีกบริษัทหนึ่งคือ อั่น ช่วยเพิ่นผลิตบรรจุภัณฑ์อิหยังซี้นะพี่น้อง แต่ว่าข้อยเฮ็ดงานขาวเบิด เสียภาษีเบิดทุก ทุกอย่างพี่น้องจ๋า เออ อันนี้คือ คือหลักหลักของข้อย ช่วงเวลาซัมเมอร์น่ะพี่น้อง หน้าร้อนน่ะแฮ่งสิหลายคักกว่านี้ งาน เพราะว่าข้อยบ่มีลูกพี่น้อง ข้อย ข้อยบ่มีลูกมีเต้า ข้อยก็เลยว่าอันใดพอข้อยเฮ็ดได้ข้อยก็เฮ็ดพี่น้อง เพราะว่า อั่น อันใดที่เราคิดได้เฮ็ดได้เราก็เฮ็ด ข้อยบ่อายค่ะพี่น้อง ลงสาล้างส่งล้างส้วม ขัดส่งขัดส้วม ถิ้มขยงขยะอยู่ไส อั่น ตัดยงตัดหญ้าอยู่ไสข้อยเฮ็ดเบิด ที่ในคลิปน่ะข้อยเฮ็ดข้อยผ่านมาเบิดพี่น้อง ข้อยเฮ็ดเบิด ถือว่าข้อยโชคดีพี่น้อง ข้อยคิดว่า อ่า ชีวิตข้อยเป็นแบบนี้ วาสนาข้อยแบบนี้ ข้อยก็เลยดำเนินชีวิตข้อยมาแบบนี้ ข้อยหาผัวรวย ข้อยหาทั้งชีวิตล่ะพี่น้อง ข้อยหาบ่ได้ อือ ข้อยก็เลยคิดว่าหยุดอยู่ตรงนี้แล้วก้าวออกไป ไปทำโกงทำงาน ข้อยก็เลยบอก มาบอกผู้เจ้าว่า เดี๋ยวนี้กฎหมายสวีเดนมันก็สิเปลี่ยนหลายพี่น้อง ให้ผู้เจ้าคนใดที่ย้ายถิ่นฐานคิดว่าสิมาปักหลักปักฐานอยู่สวีเดนน่ะพี่น้อง ให้ไปเรียนหนังสืออยู่ อั่น เจ้าอยู่ kommun ใด เอ๊ย อ่า เว้าภาษาไทย เจ้าอยู่ในเขตใดเมืองใด ให้เจ้าไปสืบไปเบิ่งว่าโรงเรียนนั้นมันเต็มบ่ มันมีให้เราบ่ อือ ให้ไปเรียนภาสงภาษาไว้ คนที่คิดว่าย้ายมาอยู่นำผัว เพราะว่า อั่น มันดีต่ออนาคตแล้วเขาสิมีกฎระเบียบให้สอบ แม้กระทั่ง อั่น เอ่อ สวีเดนพาสปอร์ตเขาก็สิมีการขอส่งข้อสอบ แต่ว่าบ่ทันได้มีกฎหมายมาพี่น้อง อ่า ถ้าเกิดว่า อืม ผู้ใดเฮ็ดงานมันก็ดีต่อ ต่อวีซา ก็คุณมาในวีซาสองปีพี่น้อง มาวีซาสองปี คนที่เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงาน เพิ่นอยากเฮ็ดการเฮ็ดงาน เพิ่นเรียนไปนำเฮ็ดการไปนำ แม้กระทั่งบางคน อั่น มาตั้งห้าปีหกปีสิบปี เขาเจ้าก็ยังเรียนไปนำก็บ่เสียหาย ความรู้ไม่ได้สร้างความเสียหายผู้ใดนะพี่น้อง สร้างความ อ่า ไอ้ อันนี้ให้เจ้าของพี่น้อง มันดีต่ออนาคตเจ้าของ ข้อยก็เลยว่า เอ่อ กฎหมายสวีเดนเดี๋ยวนี้กำลังเริ่ม เริ่มจะเปลี่ยนไป แต่ว่าบ่ทันได้มีกฎออกมา แต่ว่าได้ยินได้อันนี้ก็ศึกษาเบิ่ง Migrationsverket อิหยังเพิ่น ข้อยเข้าไปอ่านหรือว่าอยู่ในโพงในโพสต์ที่เพิ่นโพสต์ออกมานั่นล่ะ ศึกษาเข้าไปเบิ่งหลายคนเพิ่นก็อาจสิรู้แต่เพิ่นบ่ได้มาโพสต์ซื่อซื่อแค่มาเป็น อ่า แนวทางแนะนำให้พี่น้องเด้อ นั่นล่ะเป็นหยังข้อยคือได้เฮ็ดงาน อั่น หลายอย่างข้อยเว้าให้ฟังพี่น้อง ข้อยมาตอบคำถามส่ำนี้ขอให้พี่น้องสู้สู้แล้ว อ่า มาแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันพี่น้อง ข้อยก็ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ จั่งเจอกันใหม่พี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้า